อ่ะ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับกะนี่แหละ โดนแล้วนะครับบ่ได้มาถ่ายต้นไม้พี่น้องเบิ่งนะครับต้นยางนาที่ผมปลูกไว้นะครับพี่น้องโอ้ หลายปีแล้วนะครับจนสิจำบ่ได้แล้วนะครับว่ามัน เจ็ดปีแปดปีไปแล้วนะครับนี่ นี่แหละฮอดบ่บุเจ็ดแปดปีว่างหันว่ามันหก เจ็ดปีนี่แหละนะครับสิเจ็ดปีนี่แหละนะครับถ้าผม คาดเดาว่าผิดนะครับแต่สำหรับนี่ก็ต้นมะค่าโมงนะครับมันเป็นแบบนี้ว่าต้องตัดทิ่มนะพี่น้องเด้อนะครับมันทิ่มใบยังสิละนะครับพอมันทิ่มใบเดี๋ยวมันก็ซี่อันนี้ของมันเอง นะครับนี่ช่วงซี่เข้านาแรกนะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่ นี่แหละ นี่อันนี้ก็มะค่าโมงนะครับทิ่มใบเบิดเลยนะครับ เบื้องต้นกล้วยที่ผมปลูกไว้เริ่มแล้วนะครับนี่ตายทิ่มเบิดแล้วนะครับเดี๋ยว บัดนั่นมีเวลาแล้วสิมาสับเอานอน้อยๆมันง่ายมองอยู่นะครับอันนี้ที่ผมเฮ็ดระบบน้ำไว้นะครับ ก็สิได้มาลื้อเอาวาล์วน้ำเอาอย่างนะครับที่เฮ็ดไว้ตั้งแต่กี่เลยนะครับแต่แรกๆนะครับ นี่ ที่เฮ็ดไว้หดต้นไม้นี่แหละไว้เฮ็ดถนนโซนนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวสิได้มาลื้อเอาท่ออยู่นะครับ เพราะท่อผมฟังมานี่แหละนะครับแต่การสิลื้อบ่ได้แล้วนะครับหากยางนาสิ คุมมันเบิดละอ่ะนะครับนี่ นี่แหละสภาพยางนานะครับช่วงนี้นะครับ ช่วงเข้าหน้าแล้งนี่ <coughs> เบิ่งปวกขึ้นนะครับปวกขึ้นมันก็สิใช้วิธีธรรมชาติของมันเอาชนะได้เองนะครับพี่น้องเห็นไหมนะนะครับ ขึ้นไปนี่เราก็ต้องได้ไปหาตัดแต่งกิ่งนะครับเดี๋ยวมันแต่งเองตามธรรมชาติละ นี่ นี่ ปวกขึ้นนะครับปวกขึ้นก็สร้างมันนะครับนี่เดี๋ยวมันก็เอาตัวรอดของมันได้ นี่นะครับนี่เบื้องต้นนี้นะครับต้นนี้เห็นปวกกินคักนะครับพี่น้องแต่บ่ตายดินะครับนี่ เดี๋ยวเขาก็เอาตัวรอดของเขาได้นะครับสำหรับต้นไม้นะครับอ่า มันก็สิกินแค่เปลือกหุ้มภายนอกนะครับมันไม่สามารถกินแก่นได้ นี่เห็นว่าพี่น้อง อ่านี่แหละ นี่นะครับ <coughs> นี่แหละ ยางนาซิบทิมใบนะครับซิบทิมใบหลายนะครับมันก็คงความเขียวนะครับก็บ่ได้หดน้ำหดอย่างมันนะครับก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับผมก็ปล่อยมาได้สองสามปีแล้วนะครับ ที่ไม่ได้สนใจหดน้ำอยู่นี่นะครับ อ่ะนี่แหละ นี่แหละพี่น้องเมื่อความโตความสูงนะครับนี่แหละเป็นพืชระยะยาวนะครับไม่ได้คาดหวังว่าเราสิได้ใส่ไม่ใส่ผลผลิตในระยะว่างสิบปีนี่นะครับ ผมตีเอาประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับผมจังสิใส่ประโยชน์จากมันนะครับ นี่แต่สลับนี่ต้น อ่า อย่างก็ อ่าหมากลิ้นใหม่นะครับเพกาพันเตี้ยนะครับบ่น่าเอามาปลูกร่วมกับยางนานะครับพี่น้องเห็นบ่พอยางนามันขึ้นปุ๊บพันเตี้ยมันขึ้นบ่ทันนะครับมันสิตายนะครับมันทิ่มใบทิ่มอย่างเบิดละ นะครับนี่ อันนี้ยอดมันกุดเดี๋ยวมันก็จัดการของมันเองนะครับต้นไม้ไม่ได้ไปอย่างกับมันนะครับนี่เห็นบ่เบื้องงาเขาก็ต้องตัดแต่งงานนะครับฮอด ยามนั้นมันสิทิ้งงาของมันเองนะครับ นี่ นี่ อ่ะ นี่นะครับ นี่มะค่าโมงตรงนี้ก็อยู่ใกล้ความชื้นแดนนะครับเพราะแถวเนี้ยมันมีท่อน้ำนะครับมันอาจจะมีน้ำซึมได้ความชื้น มันเลยว่าทิ่มใบลาย อ่ะนี่นะครับสำหรับโซนนี้นะครับพี่น้องประมาณนี้สำหรับโซนนี้ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ผมประทับใจอย่างเดียวมันโตมันสมบูรณ์ก็โมนะครับสำหรับต้นนี้ เพราะมันอยู่ใกล้อย่างอยู่ใกล้มองความชื้นนะครับแถวนี้นะครับมองมันเป็นพื้นที่ดินเนาะครับมันลาดเอียงตรงนี้นะครับแล้วน้ำความชื้นมันซึมไปอยู่นี่นะครับ นี่เบิ่งรถพี่น้องความสมบูรณ์ของมันนะครับ สุดยอดอีหลีต้น ยางนา อ่าที่ปลูกมาต้นนี้ครับจะสวยกว่าโมนะครับ <laughs> ลำต้นโตนะครับนี่พี่น้องเบิ่งรถนี่ลำต้นโตก็โมนี่ <coughs> ไปเดี๋ยวพามาเบิ้งทางนี้มาครับ นี่แหละ คลิปนี้พาเบิ้งยางนาครับผ่านไปหลายคลิปผ่านไปโดนแล้วนะครับผมไม่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ้งนั่นครับ สำหรับคนที่ติดตามผมเรื่องการปลูกไม้ป่านะครับ <coughs> นี่ นี่ อ่ะส่วนนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งส่วนส่วนนี้มันสิสูงนะครับพี่น้องพอมันสูงปุ๊บความชื้นมันก็ สิลดระดับลงไปทางใต้เนาะนะครับความชื้นใต้ดินก็ได้ แล้วก็บ่ได้หดน้ำจักเทือนะครับ เบิ้งพี่น้องเพิ่นเหี่ยวแห้งจังซี่เลยนะครับ แต่เพิ่นก็บ่ตายนะครับเดี๋ยวยามนั้นเพิ่นก็ฟื้นขึ้นโตเพิ่นได้นะครับนี่ เธอมันอยู่ใต้ร่มไผ่นะครับแถวนี้นี่ นะครับ มันสู้กันกับไผ่นะครับนี่โอ้แต่เสียดายว่าพี่น้องแพเนาะ โทษโทษโทษเราจะไม่ได้หาน้ำมาหดปะน้องผมเนี่ยเนาะ นะครับแห้งเลยนะครับ นี่ อ่านี่ นี่นะครับส่วนชีวิตเอาเมษาพฤษภาไปนะครับมันจะเป็นยังไงไม่ผมนะครับนี่ นี่นะครับสำหรับต้นไหนที่ต้นใหญ่ๆนะครับมันก็รักษาความชื้นอย่างของมันได้นะครับมันก็นี่สามารถอยู่ได้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ทิ่มใบหลายที่สุดนะครับสำหรับไม้ป่านะครับ นี่นี่ จากน้อยพอเดือนกุมภามานะครับก็จะมีฝนโหยมายกนึงเดี๋ยวมันก็สิได้ แตกยอดแตกความเขียวขจีของมันขึ้นมานะครับ นี่แหละอ๋อ อ่ะครับพี่น้องพุ่นนะบางต้นก็ทิ่มใบเบิดแล้วนะครับ อ่า อ่ะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับนี่คันยูโซนโนนหลายนะครับสิประมาณนี้พุ่น อ่ะทิ่มใบสิเบิดแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวทิ่มแล้วมันก็รอมันแตกยอดแตกกิ่งไม้นะครับช่วงนี้สร้างมันนะครับ นี่ปล่อยไว้ยังสี่ละ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเบิ่งประมาณนี้นะครับ ช่วงที่เข้าฤดูแล้งนะครับนี่ต้นไม้ทิ่มใบทิ่มอย่างกันเบิดนะครับเรื่องเบิดนะครับ เดี๋ยวมันก็รอการแตกยอดแตกใบไม้